ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สองกับคุณผู้ฟังและแน่นอนนะคะ อ้อมหาจนได้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากฟัง Test Me ของ Last One ขอกันมาหลายวันแล้วนะกวงนะ
ใช่ครับ
ขอว่าเป็นอาทิตย์เนี่ย วันนี้มันเข้ามาแล้ว จัดไปอย่าให้เสีย เราเริ่มต้นกับอันดับหนึ่งสำหรับ Playlist of the Week นะคะ คนหรือ Microwave ค่ะ ถ้าเธอนี่คือ soundtrack จาก One for the Road นะคะ ใครยังไม่ได้ดูอีกสักนิดนึงเดี๋ยวคงมีให้ดูตามช่องทางต่างๆนะพี่กวง
ใช่ครับ สตรีมมิง
แต่อย่าดูเป็นผีนะ
ใช่
เนาะถูกไหม
ถูกครับ
ทำอะไรก็ลงทะเบียนให้ถูกต้อง
อือฮึ
แล้วต่อกันที่คือบายนะคะแล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทราบแล้วเปลี่ยนปิดท้ายที่ last one กับ Test Me นะคะ ส่วนเพลงอื่นๆ รอสักครู่เดี๋ยวจะทยอยทยอยเปิดนะคะ ก็ข้อความของคุณผู้ฟังส่งมาขอบคุณด้วยความยินดีค่ะ นั่นแปลว่าคุณผู้ฟังขอเสร็จแล้วรอฟังจริง ๆ ถูกไหม
ใช่ครับ
พอรอฟังแล้วเราเปิดก็เลยขอบคุณกัน แล้วจะเป็นอย่างนี้ในหลาย ๆ คนหลาย ๆ ศิลปินที่มีแฟนเพลงของเขาแฟนคลับของเขาทำแบบนี้นะพี่กวง
ใช่ครับ
เราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราไม่ได้พูดคนเดียวเอ็นดูจังเลยเด็ก ๆ อ่ะส่วนข้อความที่บอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนกัน อากาศดีแบบนี้ พี่กวงต้องไปทำงานไหม
ไม่ครับ
คุณไม่ต้องไปใช่ไหมรอบนี้
ไม่ต้องไปครับ
บางคนก็คงแบบว่าทีมงานก็คงรู้สึกอยากไปทำงานนะ
ใช่ๆ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยช่วงที่มีคอนเสิร์ตทีๆก็จะแบบเออไม่ต้องถึงคิวเราบ้างก็ได้
เออขอพักงานนี้แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเอาแปะมือกันไป แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยขอไปหน่อย
อืม
ขอไปหน่อย อยากไปทำงาน
ใช่ครับ
อยากไปทำงานที่เป็นแบบ outdoor บ้างใช่ป่ะ
อืม ใช่
เพราะว่าที่ผ่านมาทำงานแบบไหนออนไลน์
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็แบบอยากไปเสพบรรยากาศกับคอนเสิร์ตที่แบบได้ดูแล้วโว้ยได้ดูตัวเป็นๆแล้วโว้ยอะไรอย่างงี้มันมันก็ดี เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของคุณให้ดีนะคะ อย่าแบบเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งใจจะไปอย่างดีแล้วก็แฟดอะใช่ป่ะ
ใช่
อ่าดูแลตัวเองมากๆนะคะ ส่วนอ้อมกับตะกั่วก็นั่งคุยกันทั้งวันอะเวลาถ้าเจอมันมีจริงๆเราไม่ได้เจอกันเยอะนะ
ครับ
เราเจอแค่เนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะทิ้งอ้อมกลับไป
ใช่ ๆ ครับ
เราก็จะทิ้งกันกลับไปแต่ก่อนกลับสิ่งที่เราถามกันมันก็จะมีทั้งเรื่องเออเธอเธอเนื้อหมูกิโลเท่าไหร่วะ
อือ ใช่ ๆ
เออเธอเนื้อหมูกิโลเท่าไหร่ตกลงตอนนี้หมูกับเนื้ออะไรมันแพงกว่าวะ
อืม
คือเนื้อเนี่ยยังไงก็ยังแพงกว่านะคะคุณผู้ฟังหมูเนี่ยมันแถวแถวร้อยยี่สิบใช่ป่ะ
อือฮึ ใช่ครับ
แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันร้อยยี่สิบนะ
ใช่
แล้วที่ขึ้นมาเรื่อยๆตอนตอนเนี้ยร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนเนื้อเนี่ยยังอยู่แถวแถวสองร้อยนิดๆอยู่
อือฮึ
อยู่ที่ว่าจะเอาเนื้อสันไหน
ใช่
มีมีทุกเนื้อสันเลยนะคะทั้งสันในสันนอกสันดานไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ไม่ต้องไปเช็คนะคะก็ส่วนไก่ก็จะขายเป็นส่วนๆเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อกไก่
อือฮึ
น่องไก่
ใช่แล้ว ปีกไก่อะไรก็ว่าไป
ซื้อเป็นซื้อเป็นกิโลกิโลได้ราคาดีอยู่ไหมตะกัว
ใช่ครับ ดีกว่า อือฮึ
ราคายังโอเค
ยังโอเคอยู่
แต่สิ่งที่พ่อบ้านของดิฉันนะคะเฝ้าสังเกตมาคือเดี๋ยวนี้บางที่เนื้อเนี่ยขายเป็นแพ็คแล้วไม่มีสั่งซื้อแบบทีละ
ถูก อืม
เอาส่วนนี้สามขีดห้าขีดไม่มีละขายเป็นแพ็คเลย
อาใช่ ถูก
โอ้โหเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้หรือเป็นบางที่วะ
ไม่นั่นน่ะสิ ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะ
อืม
เดายากแต่หมูนี่ไปกระฉูดมาก
ใช่
ที่ผ่านมาหมูกับเนื้อมีช่องว่างกันเยอะนะคะ
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบกับสองร้อยยี่สิบตอนนี้เป็นสองร้อยยี่สิบกับร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ช่องว่างเราห่างกันนิดเดียวเหมือนความรักหรือเปล่า
<chuckles>
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักน่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะและยังมีหลายเรื่องถ้าวันคุณผู้ฟังได้ตามข่าวก็จะเห็นว่ามันมีร้านก๋วยเตี๋ยวปลา
ใช่ครับ
ที่เป็นเจ้าเก่าเจ้าดัง
ใช่มีหลายสาขาด้วย
ถึงขั้นหยุดเขาหยุดชั่วคราวนะคะไม่ได้หยุดถาวร
ครับ ใช่ครับ
คือหยุดชั่วคราวก่อนเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำมันขึ้นป่ะเลยทำให้แพปลาหรือว่าอวนที่ออกไปลากปลาทั้งหลายเรือน่ะ
ครับ
เขาออกไม่ไหวป่ะ
อืม ใช่ หรือว่าถ้าออกไหวเขาก็ต้องขึ้นราคาขาย
เพราะว่าน้ำมันน่ะ
เพราะว่าน้ำมันมันแพงขึ้น อืม
ใช้โซลาร์เซลล์ก็ไม่ได้เนอะเดี๋ยวเรือไปดับอีก
ใช่ครับ
โอ้ยทุกอย่างดูแพงไปหมดมันมันสะท้อนทั่วโลกเลยนะคะคุณผู้ฟังสำหรับประเทศไหนที่ใช้ wheat ไอ้ข้าวสาลีใช่ปะ
ใช่ครับ
เป็น base ของอาหารหลายๆอย่างก็จะลำบากเหมือนญี่ปุ่นน่ะโซบะก็เหนื่อยนะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นก็นั่นก็มีผลกระทบผลกระทบเยอะค่ะแต่ปาท่องโก๋จะมีไหม
ตอน
ปาท่องโก๋ไม่น่ามีปะ
แต่ ถ้าน้ำเต้าหู้ขึ้นแล้วนะ
ฮะ
ผมอะคน เป็นคนซื้อน้ำเต้าหู้ทุกวัน
ฮะ
จากเคยซื้อถุงละ สิบ บาท ตอนนี้สิบสอง แล้ว
ฮะ
โจ๊กจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้า
เละเป็นโจ๊กเลยตอนนี้ถามจริง
ครับ เนี่ยเพิ่งขึ้นสัปดาห์นี้เลยหมาด
ไปไม่ถูกเลยเดี๋ยวก่อนนมถั่วเหลืองขึ้นอีกแล้วเหรอ
ๆ ใช่ครับ
ไอ้น้ำเต้าหู้นะ
น้ำเต้าหู้ ใช่แล้ว
สิบขึ้นสิบสอง
ใช่ครับ
ปาท่องโก๋ขึ้นยัง
ปาท่องโก๋ ส่วนมากไม่ค่อยได้กินปาท่องโก๋
โถ่เอ้ยไม่สนุกเลยเราอะ
<chuckles>
ของอย่างเงี้ยมันต้องกินที่ปาท่องโก๋ถูกไหมอ้านปาท่องโก๋เนี่ยคือสิ่งที่ต้องกินแล้วปาท่องโก๋ต้องกินแบบไหนข้างนอกกรอบป่ะ
อือฮึ
แล้วข้างในเป็นโพรงหรือว่าข้างในเป็นเนื้อแน่นๆ
ผมชอบกินแบบเป็นโพรงมากกว่า
คุณชอบกินลมเหรอเพราะปาท่องโก๋เนี่ยคุณผู้ฟังมันจะมีอยู่อยู่อ่ะถ้าเราไม่เอา
ใช่
adapt เอาแป้งแบบเอาแป้งของซาลาเปามาทำนะ
ใช่ครับๆ
ซาลาเปาทอดนะไม่ใช่ซาลาเปากินอย่างนั้น
อือฮึ
ปาท่องโก๋มันก็จะมีทอดคล้ายๆกันอยู่ถ้าไม่นับเป็นแบบเกลียวด้วยนะเอาเป็น
อือฮึ
origi ก็จะมีทอดที่แบบกัดไปแล้วเป็นโพรงคุณผู้ฟังนึกออกปะกัดแล้วฟิวเหมือนเป็นลม
อือฮึ ครับ
กับกัดไปแล้วเนื้อแน่นๆ
ใช่
เธอชอบเป็นโพรงเหรอ
ใช่ครับ
คุณผู้ฟังชอบแบบไหนระหว่างพี่อันชอบแบบไหนระหว่างปาท่องโก๋ที่กัดแล้วเป็นโพรงวายสองหนึ่งว่ะ
เห็นไหมล่ะ
อันก็เรียกเป็นโพรงไม่แต่พอเป็นโพรงพอมันเย็นแล้วมันเป็นน้ำมันมือนี่เสียงไปเลยเว้ยว่าพวกพวกน้อยพวกไม่มีคุณผู้ฟังไม่ชอบกันเหรอปาท่องโก๋ที่เป็นเนื้อแน่นน่ะ
อือฮึ อือฮึ
แบบหมายถึงว่าที่แบบกัดไปแล้วเราเห็นเนื้อขาวๆไม่ชอบอะไรอ่ะ
เนื้อแน่นชอบอมน้ำมัน
ฉันเป็นคนกลุ่มน้อยเหรอเออแล้วจิ้มอะไรจิ้มนมข้นปะ
นมข้น
อ่ะอ่ะยังเป็นเพื่อนกัน
อือ ๆ
อ่ะยังเป็นเพื่อนกันได้ยังเหลือความความเหลื่อมความคล้ายกันอยู่อ่ะคุณผู้ฟังชอบปาท่องโก๋แบบไหนระหว่างโพรงโพรงบรึบอย่างเงี้ยกับแน่นๆกับอีกอันหนึ่งจะถามไหนๆก็พูดเรื่องปาท่องโก๋แล้วคนรุ่นนี้ต้องรู้จักขนมถ้วย
ครับ
คุณรู้จักขนมถ้วยไหม
รู้จักสิครับ
พี่อ้านรู้จักขนมถ้วยไหม
อืม
คุณผู้ฟังรู้จักขนมถ้วยใช่ไหมคะขนมถ้วยที่คุณโตมามันเป็นขนมถ้วยแบบไหนถ้วยบานๆหรือถ้วยตะไล
ผมโตมากับถ้วยตะไล ถ้วยเล็กนะ
คุณโทรมากับถ้วยตะไลถ้วยเล็กใช่ไหมอ้านก็ต้องโทรไอ้อ้านเรียกถ้วยตะไลเป็นหรือเปล่าก่อนรู้จักใช่ไหมถ้วยตะไลคือถ้วยที่เหมือน
อือฮึ
จอก
อืมใช่
ใช่ไหมคะมันจะเป็นกระเบื้อง
อือฮึ
ที่ลักษณะเหมือนจอกชาจีนน่ะ
อืม
แต่จะหนากว่า
ใช่ครับ
แล้วเวลากินถ้าโบราณหน่อยสมัยโบราณไม่ไม่ไม่ได้โบราณมากอะแต่ถ้าเกิดก็จะเป็นกิมมิคก็คือใส่หาบ
อืม
แล้วก็มีไม้เหมือนไม้พายเล็กๆแคะอย่างนั้นใช่ป่ะ
ใช่ มาแคะอืม ใช่ครับ
แล้วมันก็เปลี่ยนปรับตัวมาเป็นอยู่ในถ้วยบานๆเหมือนถ้วยเทียนแบบเอาไว้เทียนรอบแบบเขาเรียกว่าเล็กๆเป็นแบบแพเทียนอะ
ใช่ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นถ้วยแบบเตี้ยๆเหมือนถ้วยน้ำจิ้มอ๋อ
อือฮึ
คือจากที่เดิมคล้ายๆถ้วยเขาเรียกอะไรนะถ้วยชาเป็นถ้วยตะไลที่เขาเรียกขนมถ้วยตะไล
อือฮึ อือฮึ
มาปรับใช้กับถ้วยน้ำจิ้มอะ
อือฮึ
ถูกป่ะ
ครับ
คุณคุ้นกับขนมถ้วยที่ผ่าชั้นที่สองผ่านชั้นหนึ่งเป็นกะทิถูกไหมมันจะเค็มๆ
อือฮึ อือฮึ
ชั้นที่สองของคุณกินเป็นสีอะไรอ่านชั้นที่เป็นข้างล่างสีอะไรคุณผู้ฟังที่ขวบ
มันก็ขาวเหมือนกัน แต่คนละเฉด
ของคุณว่าขาวเหรอ
อือฮึ
ข้างบนน่ะเป็นข้างบนกะทิ
ข้างบนเป็นกะทิอยู่แล้ว
ขาวแน่ๆ
อือฮึ ข้างล่างมันคือแป้งไงครับ
ข้างล่าง คุณสีขาวเหรอ
ใช่ เพียงแต่ว่ามันต้องขาวแบบไหน ขาวแบบขาวขุ่น ๆ อะไรอย่างเงี้ย
คุณซื้อที่ไหนอ่ะคุณไม่อันซื้ออันก็ขาวเหรอ
อืมเดี๋ยวนี้ต่างหากที่เป็นใส่ใบเตย
ไอ้พวก
หรืออะไร
ไม่เราโตมาตั้งแต่รุ่นข้างล่างเขียวแคะแบบถ้วยตะไลข้างล่างเขียวเราถึงแบบแปลกใจว่าไอ้ตอนหลังๆทำไมข้างล่างมันเป็นสีเทาๆว่าขาวๆขุ่นๆเทาๆเออคุณโตมากับสีอะไรกันคุณโตมากับสีขาวใช่ไหม
นั่นแหละ ใช่ครับ
พี่อันโตมากับสีอะไรสีขาวอีกแล้ว
เห็นไหมพี่อ้อม พี่อ้อมไปโดนแม่ค้าหลอกมาแล้ว
E F M Fandom Live
ไม่มีเพื่อน ไปแฟนดอมดีกว่าแล้วเก็บไปถามเด็กๆค่ะว่าไบเบิลครับบิวครับเคยกินขนมถ้วยไหมครับวันศุกร์นี้เจอกันสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ
E F M Fandom Live.